Beautiful. <laughs> ครับ บุ๊กพี่สาว บัมน้องชาย พรสวรรค์ บวกพระมีพลังครับ แต่ถ้าพรสวรรค์บวกผี พังครับ โรงเรียนกันนะครับ โรงเรียนที่บ้านฉันคือโรงเรียน I School Human Gift Center Research and Development ใหม่ก็มีงานสงกรานต์ก็มีงาน อมรินทร์สดใสหัวใจสร้างสรรค์สัมพันธ์ นี่ครับ ตรงนี้เป็นหลักการเลยนะครับ อมรินทร์แผ่นดินบวร บ้านวัดโรงเรียน เริ่มก่อนจากบ้าน แบ่งบานสู่ชุมชน พัฒนาคนสามวัย อัตลักษณ์ไทยในมาตรฐานสากล จาก local สู่ global ครับ ประสานครับ ชุมชนอมรินทร์นิเวศ3ผัง4ชมรมผู้สูงอายุอมรินทร์นิเวศ3ผัง4อมรินทร์ครับ เด็กลูกหลานเยาวชนของเราถือกีตาร์โครงการเนี่ยครับโครงการเด็กเยาวชนสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพด้วยดนตรีอาสาผักอมรินทร์แผ่นดินบวรนี่ขอเงินจากกองทุนสสสนะครับ สารพลังสร้างนวัตกรรมสื่อสารสุข กองทุนสสสครับ ขอได้นะครับ องค์กรต่างๆ ยาวครับ เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ ใช้พื้นที่ใช้ช่องว่าง ให้เกิดประโยชน์เมื่อใจงาม ผลผลิตก็งาม พืชผักก็งาม ตั้งแต่การอนุบาล
ตอนนี้พักแปลงอยู่
พักแปลง
ก็เลยต้อง มาเพาะกล้าให้ทัน
สอ50,000 กว่า มาเลยครับ มาศึกษาเรียนรู้ นะครับ จะ เอาแบบง่ายๆว่าก๊อปปี้ครับ มาจากปลัดเงาะข้อใจ สบายใจครับ นี่คือ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ให้เห็นภาพเลย พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพ นะครับ ผักกระแยง กะเพรา ภูข้าว ภูข้าวนี่เอาไปทำเป็นขวดโอ้โหเป็นพันนะ ภูข้าว ภูตอง กระเจี๊ยบ ห้องน้ำสะอาด ทานได้ครับ นี่ผักกระแยง ผักแพรว ทานเพื่อสุขภาพ อาหารเป็นยา เดี๋ยวเรานำมาแปรรูปได้ อันนี้หญ้าหวาน นี่กระเจี๊ยบ เป็นผลิตภัณฑ์